สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ยุด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณ อาจารย์พรกมลที่ให้ข้อมูลที่ดีมากๆเลยค่ะ ฟังแล้วก็มีความสุขนะ <laughs> ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะคะ ที่หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์มาประมาณ น่าจะ 6-8 เดือนเนี่ยค่ะ ก็ ก่อนอื่นอยากจะบอกว่านะคะ ขอแนะนำตัวก่อนเนาะ <laughs> ลืม นะคะ ตื่นเต้นนะคะ ชื่อกัญญากรประธรรมยเตนะคะ ชื่อเล่นชื่อดาวค่ะ ก็อายุปีนี้ก็ย่างเข้าสู่ 42 43 นะคะ 42 ไป 43 นะคะ แล้วก็อาชีพปัจจุบันก็ทำเป็นอาชีพอิสระนะคะ ใช่ ก็คือชอบทำงานกับอิสระอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยทำเป็นงานออฟฟิศมา แล้วก็ ทำมาจนเบื่อค่ะ <laughs> ก็เลยออกมาทำงานอิสระอะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้ตอนนี้ที่ได้เข้ามาอยู่เข้าร่วมธุรกิจนี้ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ จุดเริ่มต้นก็เกิดจากที่เราทำจากที่อื่นมาแล้วเราก็เจ็บมานะ <laughs> คือประมาณว่าทำแล้วแบบเสียไปเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำยังไม่ได้เป้า เริ่มต้องมีรักษายอดเยอะมากอะไรเงี้ยสมมตินะคะ ไอ้ไม่ใช่สมมติจริงๆนะคะ แล้วคราวนี้ก็เลย รู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนแรกก็ถอดใจไปกับงานกับด้านสุขภาพหรืองานเกี่ยวกับ MLM แบบนี้ไปแล้วอยู่พักหนึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็อยู่ดีวันนั้นก็ ไปทำบุญค่ะ แล้วก็อธิษฐานนะคะ ว่า เอ๊ะ ขอให้เราได้เจองานที่เราอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เรื่องการช่วยเหลือผู้คน แล้วก็ที่สำคัญก็ขอให้เป็นงานที่เราแบบทำแล้วเรามีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็เลยตอนวันเช้าวันนั้นหลังจากที่แบบได้ไปตักบาตรตอนเช้าแล้วก็ได้มาเจอนะกลุ่มของพี่ดร.ซันนี่ พี่แอม น้องฟ้า แล้วก็พี่อีทนะคะ เราก็ไปเจอกันแบบไปกินข้าวแล้วเจอกันโดยบังเอิญ ก็เลยได้แนะนำในเรื่องราวของตัว Life Vantage ตัวนี้เกี่ยวกับ Protandim นะคะ ตอนแรกฟังก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือ Activate Gene นะคะ แต่ก็ มีความสนใจอยู่แล้ว เพราะว่าน่าจะเป็นแบบคิดว่าส่วนตัวคิดว่า เอ๊ะ ก็คงเป็นไปตามคำอธิษฐานที่เราอธิษฐานไว้นะคะ ก็เลยสนใจแล้วก็คราวนี้พอสนใจแล้วเราก็เลยอยากจะลองใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ หลังจากนั้นก็ตอนแรก ที่รู้เรื่องราวนี้ก็ ไปเล่าให้คนที่บ้านฟังก็คือพี่มานพนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเขาจะสนใจไหม เพราะว่าเราทำตัวเดิมก็แบบทุลักทุเลเหลือเกินนะ <laughs> คราวนี้ปรากฏว่าพอไปเล่าแล้วนะคะ พี่เขาก็เอ๊ะ Activate Gene คืออะไร แล้วเขาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่แล้วก็เลยได้เราก็เลยได้มีการแบบมาศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็พอศึกษาไปเรื่อยๆแล้วมันมีความรู้สึกว่า เอ้ย มันคือตัวที่ทำให้เราเนี่ยมีการสร้างขึ้นมาไม่ได้เหมือนตัวอื่นที่กินเพื่อเสริมเข้าไป เราก็เลยเริ่มสนใจมากขึ้น แล้วก็ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ส่วนตัวของดาวเองเนี่ยที่ประทับใจในผลิตภัณฑ์เลยก็คือ ตัวเองตอนนี้ก็คืออายุก็ 40 ขึ้นไปก็คือมันเข้าสู่วัยทองอะค่ะ มันก็เริ่มแบบ ร้อนๆหนาวๆวูบวาบ แล้วก็อารมณ์แปรปรวน <laughs> และที่สำคัญคือเห็นชัดเจนคือการนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยค่ะ นอนหลับแบบไม่ลึกอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ารู้สึกรำคาญตัวเอง แล้วก็พอได้ยินเรื่องราวของการ activate gene ก็มีความรู้สึกว่าน่าจะดีสำหรับเราค่ะ เลยทาน พอทานไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้ค่ะ ปัจจุบันนี้จากเดิมที่เราแบบต้องตื่นกลางดึก แล้วก็มีความร้อนวูบวาบอะไรที่ว่ามันเป็นตามฮอร์โมนเรานะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้น แล้วก็นอนหลับลึกมากนะคะ แล้วก็หลับสบายนะคะ ไม่มี ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะที่นอนหลับไม่ลึกนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือ ประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือนำไปให้คุณพ่อคุณแม่ทานด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่คือคุณพ่อนี่ป่วยเป็นสโตรกก็คือแบบยังดีที่ยังเดินได้แต่ว่าจะเป็นท่านจะแบบพูดช้าแล้วก็ตอบโต้ช้านะคะแต่หลังจากทานโปรแทนดิมไปนะปกติกว่าจะคุยกว่าจะตอบก็5 นาที10 นาทีเวลาเราถามไปแล้วนานมากกว่าจะตอบแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือตอบไวแล้วก็พ่อเนี่ยคุณพ่อเนี่ยสามารถยิ้มหัวเราะได้เหมือนเดิมแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะส่วนคุณแม่ก็จากที่เคยปวดหัวข้างเดียวก็ดีขึ้นนะคะเป็นลำดับ รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์เราประทับใจมากๆค่ะแล้วก็เลยมั่นใจในสิ่งที่เราได้ทำตรงนี้นะคะแล้วก็ได้แบบพอเจอแล้วเราก็มีโอกาสได้บอกเล่าเรื่องราวให้ผู้คนได้รับรู้นะคะก็ได้รับฟังแล้วเราก็หาไปเรื่อยๆนะคะชวนคนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีทั้งแบบบางทีเราอาจจะเจออะไรที่ท้อแท้บ้างแต่เราก็ยังสู้ต่อไปเพราะเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์นะคะนอกจากที่เราจะได้ทำในเรื่องที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วสินค้าที่ดีแล้วนะคะเรื่องของการเงินก็ดีอีกนะคะเพราะว่าแผนการตลาดของเราก็เยี่ยมยอดมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของเวลาจากเดิมที่เราแบบต้องทำงานประจำแต่ก่อนนะคะแล้วมาทำงานอิสระเงี้ยมันก็ทำให้เรามีอิสระทางด้านเวลาด้วยแล้วก็ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นก็มีความสุขด้วยนะ <laughs> เพราะว่าเป็นงานอิสระนะคะอันนี้หลังจากนั้นนะคะเราก็พอได้มีความประทับใจในผลิตภัณฑ์ได้บอกเล่าเรื่องราวแล้วนะคะก็ยังแบบ ได้รับความช่วยเหลือที่ดีนะจากคนใกล้ตัวคือพี่มานพคือเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราบอกคือเรื่องดีแล้วเขาก็ได้เข้ามาศึกษาแล้วก็ได้มาทำด้วยกันตรงนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณขอบพระคุณ <laughs> ขอบพระคุณนะคะพี่ดรซันนี่พี่แอมแล้วก็พี่อีทแล้วก็น้องฟ้าวันนั้นที่ได้พูดเล่าเรื่องราวดีๆในเรื่องของการผลิตภัณฑ์ของ Life Vantage เรื่องการ Activate ยีนให้ได้มีโอกาสได้รู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ความเรียกว่าอะไรคะเรื่องของการ วางแผนการทำงานอะไรต่างๆนะคะพี่แอมก็ช่วยนะคะมาโดยตลอดเลยนะจนได้ไปญี่ปุ่นด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ขอบคุณตัวเองค่ะที่วันนี้ได้แบบ เรียกว่าเหมือนเราตัดสินใจที่จะเข้ามาทำงานตรงนี้แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ในวันนั้นถ้าเราปิดใจเราไม่มาเราอาจจะไม่ได้มาเป็นดาวที่อยู่ใน Life Vantage ตอนนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าประทับใจที่เราได้อยู่กับบริษัทนี้แล้วก็จะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ยุ